สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นข่าวมาได้สักสัปดาห์หนึ่งแล้วมั้งเรื่องของกองทุน thaiesg นะครับซึ่งตอนนี้นะครับไม่ใช่ตอนนี้สิข่าวบอกว่าเข้าครม.อยู่นะแต่สามารถลดหย่อนภาษีได้ถึง 300,000 บาทแล้วก็ถือแค่ 5 ปีนะครับทีนี้คำถามต่อมาว่าเอ้ยถ้าสมมุติครม.อนุมัติแล้วเราจะซื้อกองไหนกันดี thaiesg ครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนายป๊อปคอร์นนะครับซื้อป๊อปคอร์นนะฮะราคาส่งตั้งแต่กล่องแรกถุงแรกกันเลยทีเดียวมีจำหน่ายผงป๊อปคอร์นด้วยนะครับรวมไปถึงเครื่องทำป๊อปคอร์นนะทุกคนผ่อนได้ด้วยนะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page นายป๊อปคอร์นหรือจะไปดูคลิปสอนทำป๊อปคอร์นฟรีก็ไปที่ช่อง YouTube นายป๊อปคอร์นได้เลยฝากด้วยนะครับ สำหรับ thaiesg คืออะไรนะครับเขาก็บอกว่าเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนพร้อมคืนภาษีนั่นก็คือสิทธิประโยชน์ทางภาษีถูกปะเขาบอกเป็นกองทุน รวมไทยยั่งยืนใช่ไหมได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับตอนเขาออก thaiesg เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันได้แค่ 100,000 บาทต่อคนต่อปีถูกปะไม่เกิน 30% ของเงินได้แต่ว่าที่กำลังจะประกาศใหม่เนี่ยมันก็คือ 300,000 บาทซึ่งเยอะขึ้นนะครับส่วนนโยบายการลงทุนเนี่ยก็ไปเน้นหุ้นไทยนะครับที่มีความยั่งยืน ที่มีการเปิดเผยข้อมูลแก๊สเรือนกระจกนะครับเรื่องของตราสารหนี้ด้านสิ่งแวดล้อมพันธบัตรรัฐบาลด้านสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าเป็นโทเค็นดิจิทัลเพื่อลงทุนด้านสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับก็จะเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับกองทุนคือไอ้เวลาเราพูดถึงกองทุนเนี่ยครับก็คือเราซื้อหน่วยลงทุนของกองทุนใช่ไหมเขาก็จะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในหุ้นไทยนะครับทีนี้เวลาเขาคัดเลือกหุ้นไทยเข้ามาเนี่ยของ thaiesg เนี่ยเขาก็จะดูว่าหุ้นไหนเนี่ยที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับสังคมหรือว่าเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลนะครับไม่ได้ดูแค่ว่าหุ้นเติบโตหรือว่าหุ้นจ่ายปันผลหรือว่าเป็นหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะดูเรื่องพวกนี้ประกอบด้วยนะครับเนี่ยคือ เรื่องของกองทุน thaiesg นะครับทีนี้ข่าวที่ออกมาเนี่ยอันนี้เอามาจากPPTV HD 36 นะครับเดี๋ยวไปติดตามต่อกันได้เขาบอกจะปรับเงื่อนไขนะครับ thaiesg นะลดหย่อนภาษีสูงสุด 300,000 บาทนะครับปกติลดหย่อนแค่ 100,000 ใช่ไหมนี่ลดหย่อน 300,000 นะครับก็กระทรวงการคลังนะครับเตรียมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีนะปรับเงื่อนไขขยายวงเงินนะครับลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทจากเดิมแค่ 100,000 รวมทั้งยืดนะครับลดไม่ใช่ยืดลดระยะเวลาถือครองคือปกติกองทุนอย่างเงี้ย SSF เลยพวกนี้ใช่ไหมมันจะมีระยะเวลาที่เราต้องถือถูกปะอันเดิมเนี่ยเขาให้ถือ8ปี หมายความว่าซื้อเสร็จปุ๊บจะขายได้เมื่ออายุเกิน 8 ปีนึกภาพตามออกใช่ไหมซื้อ100,000เงี้ยจะขายได้ก็ต้องครบ 8 ปีถึงขายได้ถูกปะอันนี้ลดเหลือแค่ 5 ปีถือไว้แค่ 5 ปีนะครับก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อหาข้อสรุปก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะครับคือผมว่าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจ thaiesg เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันถือ 8 ปีแล้วก็ได้100,000ถูกปะเราก็ไม่ได้มีหน่วยลงทุนที่สนใจแต่นี้พอบอกว่าเฮ้ยลดเหลือแค่ 5 ปีเว้ยแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจก็เลยหาข้อมูลมาคุยกันนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตลาดเซ็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความผันผวน <laughs> ผันผวนนะครับผันผวนมากนะถ้าเราดูตลอดระยะเวลานะ5 ปีเนี่ยก็ติดลบ 23% นะครับ1 ปีลบ 12% ปีล่าสุดลบ 6 6 เดือนลบ 6 1 เดือนลบ 2 คือมันลบลบลบอย่างเดียวเลยนะฮะมี 5 วันนี้บวก 1 แล้วก็ 1 วันก่อนบวก 0.3 เซตคือสะท้อนนะครับเป็นภาพสะท้อนตลาดทั้งประเทศไทยนะตลาดหลักทรัพย์ที่มีอยู่ 500-600-700 หุ้นเนาะผมจำจำนวนหุ้นไม่ได้ แต่ว่าเซตเนี่ยมันก็คือบอกว่าตลาดไทยเนี่ยตอนนี้ราคารวมๆเนี่ยเท่าไหร่ขึ้นหรือลงนะครับก็ผมเคยเข้าตลาดตอน 1,600 จุด 1,600 เนาะปัจจุบันนี้อยู่ที่ 1,300 บวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะมันขึ้นขึ้นลงลงทุกวันนะครับไอ้แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับกองทุน thaiesg ใช่ป่ะก็คือกองทุน thaiesg อ่ะก็เอาเงินของเราเนี่ยฮะมาลงทุนในตลาดเซ็ตนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือตลาดที่ อยู่ในช่วง บางคนก็บอกว่ากำลังจะขึ้นแล้วนะบางคนก็บอกอยู่ขาลงก็ลองดูนะครับทีนี้เซ็ตร่วงเพราะอะไรนะครับผมก็สนใจเพราะว่าถ้าจะซื้อ thaiesg ใช่ปะก็ต้องดูที่มันเกี่ยวข้องถูกไหมอันนี้ก็ไปถาม Gemini มาไม่รู้จะถามใคร <laughs> สาเหตุการดัชนีเซ็ตร่วงช่วงนี้มิถุนา67นะครับเขาบอกว่าประกอบด้วยนโยบายการเงินตึงตัวนะครับของเฟดก็คืออเมริกานั่นเองนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะครับเศรษฐกิจโลกชะลอตัวก็เกิดจากสงครามยูเครนปัญหาเรื่องของห่วงโซ่อุปทานนะครับราคาสินค้าโภคภัณฑ์สูงขึ้นนะครับ เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์นะรวมไปถึงความกังวลต่อเศรษฐกิจไทยเขาบอกว่านักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจไทยรับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกประกอบกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลไม่ชัดเจนนะครับเช่นนโยบายอะไรที่กระตุ้นเศรษฐกิจช่วงนี้ก็มี อะไรอ่ะทุกคนสลากไม่ใช่สลากสิต้องบอกเลยนะ 10,000 บาทป่ะเงินดิจิตอลป่ะที่ก็แบบยังไม่รู้ว่าสุดท้ายจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนแต่ว่ามีคร่าวๆนะครับ ปัจจัยอื่นๆค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยเทขายนะครับต่างชาติเนี่ยเทขายสินทรัพย์ในไทยก็ความหมายก็คือเขาขายหุ้นในไทยอะครับ ต่างชาติจะเข้ามาซื้อหุ้นโดยตรงไม่ได้ใช่ป่ะมันก็จะมีบริษัทไทย NVD สักอย่างเนี่ยที่เป็น บริษัทกลางนะครับที่ต่างชาติมาซื้อหุ้นบริษัทนี้เพื่อไปลงทุนต่อในอีกที่หนึ่งอ่ะก็อาจจะเทขายสินทรัพย์ไทยเข้าไปนะครับราคาหุ้นไทยปรับขึ้นสูงนะในช่วงก่อนหน้านี้ทำให้นักลงทุนบางส่วนทยอยขายทำกำไรก็มันก็มีช่วงที่มันขึ้นมานะแล้วมันก็จะตกลงไปนะครับมันจริงมันก็สวิงแหละขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ปัญหาภายในประเทศนะครับเช่นปัญหาการเมืองหรือว่าปัญหาการเลือกตั้งเนาะเราก็เพิ่งเลือกสวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มีดราม่ากันอยู่หลายหลายเรื่องนะครับ ทีนี้ผมก็ไปหามาว่า5กองทุนนะครับไม่ใช่5กองทุนดูว่ากองทุนตัวไหนเนี่ยที่ผลตอบแทนมันเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคน ก็ไป search ดูก็มีของ Finnomena นะครับ Finnomena เนาะแล้วก็มีของกรุงเทพธุรกิจนะครับอ่ะตัวแรกนะ ASP Thai ESG นะครับหุ้น Active Active กับ Passive ต่างกันนิดนึงนะครับเขาว่า Active ก็คือมีผู้จัดการกองทุนที่คอยเลือกหุ้นเข้ามาถูกปะส่วน Passive เนี่ยก็จะอ้างอิงก็คือสมมุติว่าเซ็ต50นะครับกองทุนที่ลงในเซ็ต50ก็คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย50ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะก็จะไปลงทุน50ตัวนี้กระจายลงไปนะครับแล้วก็จะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ตัวนี้เนาะ ASP อะไรเงี้ยก็ค่าธรรมเนียมมีการจ่ายปันผลเป็นสีแดงก็คือไม่จ่ายถูกปะแล้วก็ค่าธรรมเนียม 1.6 ความเสี่ยง 6 แต่ว่าพอดูชาร์ตของ Finnomena เนี่ยก็จะไม่ได้บอกว่าแต่ละกองทุนเนี่ยมีผลตอบแทนยังไงนะครับก็เลยลองไป search อีกอันนึงของกรุงเทพธุรกิจเขาบอก5กอง5อันดับกองทุน ESG มีผลตอบแทนดีสุดในรอบ3ปี3ปีแต่ว่าเป็นข้อมูลของปีที่แล้วนะ31ตุลา66นะครับก็จะมีของTisco ESG เพื่อสังคมตัวนี้มูลค่า48ล้านเรตติ้งกองทุนยั่งยืนนะได้5เรตติ้งเลยนะผลตอบแทน year to date นะครับก็อยู่ที่ลบ 14% ส่วนผลตอบแทน3ปีนะครับอยู่ที่ 9.70% นะครับ3ปีตรงนี้เขาเขียนว่าวงเล็บเปอร์เซ็นต์ต่อปีอ๋อเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับก็ปีละ3ปีละ 9% ป่ะน่าจะประมาณอย่างนั้นครับอันนี้ก็ลองมาหาให้ดูแต่ทีเนี้ยพอไปพูดคำว่ากองทุนที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมีความแบบผันผวนไงเพราะราคามันขึ้นขึ้นลงลงใช่ป่ะเราก็เลยไปเจอมาตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่ลงทุนในหุ้นแต่เป็น ESG ที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทย เพื่อความยั่งยืนใช่ไหมKKP Government Bond Thailand ESG Fund นะครับไอ้ตัวเนี้ยน่าสนใจคือสำหรับตัวผมนะคนอื่นผมไม่รู้แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับที่มันจะขึ้นขึ้นลงลงถูกป่ะแล้วกองทุนที่เป็นกองทุนพันธบัตรเนี่ยก็คือเขาไปลงทุนในพันธบัตรความหมายก็คือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันมีความมั่นคงที่สูงความเสี่ยงก็จะต่ำแต่ผลตอบแทนก็จะ ไม่สูงตามแต่ถ้าเรามองในเงื่อนไขของการที่เอาไปลดหย่อนภาษีได้ก็ซื้อเก็บไว้เพื่อลดหย่อนภาษีก็5ปี ก็ไม่รู้เลยก็ไม่เลวร้ายนะแต่ตัวนี้จะไม่จ่ายปันผลนะครับ แล้วก็ไม่มีอายุกองทุนเนาะ80%นะครับเนี่ยลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเป็นหลัก โดยเฉลี่ยในรอบปีไม่น้อยกว่า 80% นะก็น่าสนใจประเภทกองทุนตราสารหนี้กองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืน กองทุนรวมเพื่อความยั่งยืน แล้วก็มีนโยบายเปิดให้ลงทุนในกองทุนรวมภายใต้บลจ.เดียวกัน การลงทุนแบบไม่มีความเสี่ยงต่างประเทศ อันนี้ก็น่าสนใจนะจ๊ะ อันต่อมาดูนะครับ ก็สามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการนะครับ 8:30 ถึง 4 โมง แล้วก็ซื้อขั้นต่ำเนอะขั้นต่ำและครั้งถัดไปนะทีละ 1,000 บาทนะครับ แต่ไม่ได้ซื้อทีละ 50 บาทไม่ได้นะ ต้องซื้อทีละ 1,000 นะ <laughs> ทุกคน เวลาทำการก็เวลาขายคืนจะขายต้องขายก่อน 4 โมงนะ ขาย 3 โมงครึ่งนะครับ อายุเฉลี่ยตอนนี้เขาเขียนไว้ 8 ปีนะครับ แต่จริงๆเดี๋ยวเราถือไว้ได้ 5 ปีนะ ถ้ารอมติ รัฐมนตรีนะ เยลนะครับ 2.85 นะทุกคน ส่วนการจัดการธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมนะ เก็บจริงก็อยู่ที่ 0.19 นะครับรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็อยู่ที่ 0.2% ก็ถือว่าไม่น้อยแต่ก็ไม่เยอะมาก ไม่น้อยแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับทุกคน การขายคืนต่างๆนะครับ ปัจจุบันนี้ยกเว้นค่าธรรมเนียมนะ การขายการรับซื้อการเปลี่ยนหน่วยนะครับ แล้วก็การโอนตอนนี้ก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมไปเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ข้อมูลด้านล่างเนี่ยสัดส่วนสินทรัพย์ที่ไปลงทุนนะ ก็ 100% เป็นพันธบัตรกับตั๋วเงินคลังถูกปะ แล้วก็เขาก็บอก5อันดับแรกนะครับ มันก็จะมีพันธบัตรรัฐบาลที่ออกมาแต่ละปีเนี่ย ก็จะมีรุ่นของมันใช่ป่ะ อันนี้ก็จะมีรุ่น ESG LB 3 นู่นนี่นั่นนะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมี 52% 31% 10% ก็ออกมาเขาก็ไปลงทุนในนั้นให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ก็อยากจะหาอะไรมาคุยกันว่าเดี๋ยวเขาจะปรับนะครับ เรื่องของกองทุน thaiesg นะ ที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ 300,000 นะครับ แล้วก็ถือแค่ 5 ปีสั้นๆนะ ไม่ต้องถือนานถึง 8 ปี แล้วก็ถ้าสมมุติสนใจแล้วก็แบบเฮ้ยเอาไปทำไปกองไหนดี ส่วนตัวไม่ชอบความเสี่ยง ชอบความเสี่ยงต่ำก็เลย รัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยน่าสนใจ แต่ถ้าเกิดใครชอบไม่ใช่ชอบสิ สามารถวางแผนทางการเงินหรือว่า มีความรู้ด้านนี้นะครับ ก็อาจจะไปความเสี่ยงที่สูงกว่าก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปกับช่อง NJ Story ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย